สวัสดีครับพ่อชัยครับ
หงเฮืองใส่เหลื่อมลูกละ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามเรื่องราวความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อชัยครับท่านผู้ชมครับ อ่าคุณพ่อก็บอกว่าได้แนวทางตัวเลขมาเล่ามาแบ่งปันให้ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้
ครับ
ฟังแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อเล่าให้ฟังเนาะครับ
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแนวทางเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ
อ่ามื้อนี้คุณพ่อก็ รอผมมาหาตั้งแต่เช้าเลยบ่ครับพ่อ
ครับก็บ่ได้ไปไสกันนี่ละเฮ็ดงานกอๆแก๊กๆกันมหิงสาก็อยู่ในหม้องเกี่ยวข้าวออกแหละส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็อยู่เทิงภูโอบังโกจังซี้นะเหลืออยู่พุ่นห้าหกโต
อ๋อ ครับ ก็คือพ่อแบ่งเลี้ยงไว้สองสองที่
แม่นแบ่งเป็นสองคอกเพราะว่ามันหลายโตนะมันออกมาแหน่หยังแหน่ก็เลี้ยงหม้องเกี่ยวข้าวออกก็บ่ได้เอาขึ้นไปภูเอาลงมาย้านเขาอพยพนำแหน่ล่ะ
ครับ ครับครับ
เออ
มื้อวานนี้ผมก็มาหาพ่ออยู่แต่บ่เจอเนาะ
ครับ ครับเมื่อวานพอดีติดประชุมกับเกษตรกรผู้เพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินอยู่ทางขุขันธ์นะครับไปซอยเพิ่นทางขุขันธ์พุ่นล่ะ
พ่อพ่อไปไสครับ อืม ครับครับ
ครับ
อืม อ่าเที่ยนี้มาเว้าถึงเรื่องราวความฝันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับพ่อชัยบอกว่าฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ฝันผ่านมาจักคืนแล้วครับพ่อ
ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะก็
อ๋อครับ
ซุมื้อก็ช่วงบ่ายช่วงหยังผมก็สิไปอยู่แต่ในสวนหม้องหั้นล่ะไปถากไปถางทำความสะอาดจนแปลนจนงามแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เป็นหม้องท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เขาไปผูกเปนอนไปแคมปิ้งแคมหยังได้ผู้อยากเที่ยวนะ
ไอ้มื้อนั้นผมผ่านไปเนาะครับเห็นมีรถมาจอดหลายคันอยู่ครับพ่อ
ครับ ครับผม
เพิ่นมาหาพ่อบ่ครับ
ครับก็เพิ่นแวะเข้าไปเบิ่งไปชมสถานที่นั่นล่ะ
มันมีน้ำตกนำเนาะพ่อ
แม่นครับมีน้ำตกมันเป็นธรรมชาติอากาศมันร่มรื่นนะครับเหมาะแก่การพักผ่อน
ครับ
นะครับ
อืม
มีอันนี้ก็ไปพักผ่อนหย่อนใจได้
ครับ
ครับฉะนั้นล่ะไปหันน่ะได้มานอนฝัน นะครับนอนยามมื้อแลงถากถางแปลนเบิดละงามแล้วก็เลยมานอนฝัน ฝันว่าผู้เฒ่านี่ อุ้มหลานมามานั่งในก้อนหินนั่นล่ะนั่งในโขดหิน เออ มาก็บ่ปากดอกนั่งอยู่ก็ก็เลยหุงข้าวหุงน้ำว่าสิแต่งพาข้าวกินเพลน่ะนะ เออคือว่าเจ้าของสิกินข้าวเที่ยงว่าง่ายๆก็เลยเอิ้นว่ามากินข้าวเด้อมากินข้าวนำกัน เออสิเอิ้นเพิ่น แม่ใหญ่ก็ได้หรือว่าสิเอิ้นว่าน้าจั่งซี้ก็ได้เพราะว่าเราอยู่ในวัยกลางคนนั่นนะ เออก็ว่าสิเรามากินข้าวนำก็แต่งข้าวลงให้เรากิน กินข้าวกินน้ำก็อาหารตามมีตามเกิดบ้านเฮาล่ะบ้านป่าคาดอนน่ะนะ อืม พอกินข้าวแล้วนั่น เราถามหาคำหมากนะเราก็อุ้มหลานขึ้นเราถามหาคำหมาก ก็บอกนี่เด้คำหมากผมเอามาแต่บ้านนั้นมีอยู่คำนึง เราว่าเนี่ยคือบ่ครบหาคำเราว่า
ครับ
โอ้ยแม่ใหญ่ผมได้มาคำเดียวซั่นแล้วว่าผมก็บ่ได้เอามาหลายว่าสิมาปลง อันแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละปกติก็เอา ไว้ประจำอะนะ
ครับ
ไว้ให้พวก ผียางามจังซี่ไว้ประจำ
อืม
วันนี้เราจมแล้วคือว่าบ่มีหาคำแล้วก็ยกมือขึ้นจังซี่ มีคำเดียวก็เกี่ยวซะเถาะน้อว่าย่าว่าเกี่ยวไปบ่เป็นหยังดอกให้แต่อยู่ดีมีแฮง
ครับ
กินข้าวแล้วก็กินน้ำเคี่ยวหมากเคี่ยวผู้ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อว่าไว้ซี่เนาะ ตามประสาผมล่ะ เออเราก็ว่ายกมือขึ้นคือบ่หาให้มันครบหาคำลูกหลานเราเฮ็ดจังซี่นะ อืมวันนี้เราก็กินหมาก กินหมากไปนำหลานก็ให้หลานน้อยๆผู้หญิงเด้
ครับ
เราอุ้มอยู่นั่นมันเป็นหลานผู้หญิง ให้ให้บัดนี้เวลาเรา ทมน้ำหมากอะมันบ่วิดโตเรามันเหี่ยใส่ท้องเราหม้องเด็กน้อยอยู่นะเด็กน้อยก็ให้ยกมือให้ให้ให้จังซี่นะ
อืม ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยเป็นหยังเนาะอีหลาจังไห้เนาะ บัดนี้เราก็ว่าคำหมากก็บ่ครบหาคำเราเฮ็ดแต่มือจังซี่เราก็ย่างไปสนมันตกไปอีก
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยอย่าถือสาเถาะมีเท่านี้ได้กินเท่านี้ได้เคี้ยวเท่านี้ก็อย่าถือสาลูกหลานเด้อ อืมแต่คนมานั่น เป็นคนโบราณนะเป็นคนแบบ จังไดล่ะเป็นผู้เฒ่าโบราณแบบ แบบสมัยเก่าเลยอะนะเออสมัยเก่าแบบโบราณเลยคนนี่
ครับ
เออ
อ๋อ
นั่นล่ะมาแบบโบราณเลยใส่ สมัยเพวงอย่างโบราณเลยแบบคนแบบคือคนสมัยตั้งแต่พุทธรัชกาลที่สี่ที่ห้าพุ้นล่ะ
ครับ
เออ
เป็นคนโบราณ
คนโบราณเป็นผู้หญิงวัยกลางคนแต่ว่า
ครับ
หรือว่า
อุ้มลูกมานำ
หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาอยากเคี้ยวหมากห้าคำจริง
ก็บ่ฮู้ครับแต่ว่าเราเราว่ากินข้าวแล้วนั่นผมเอาคำหมากให้
แต่
ๆคำหนึ่ง
ให้คำเดียวมันบ่ครบห้าคำแล้วว่าคือบ่ครบห้าคำหลานแล้วว่า
ครับ
แสดงว่าพ่ออาจจะต้องเอาไปเซ่นสักห้าคำ
เออ ครับผมก็บ่ฮู้แต่ว่าผมก็เลยว่าโอ้ยย่าเอ้ยอย่าว่าจังซั่นจังซี่เถาะข้าวน้ำท่ามปลาก็ได้กินแล้ว คำหมากมีคำหนึ่งก็ให้ย่าเคี้ยวไปบ่เป็นหยังดอกให้แต่ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
ครับ
อืม ก็อย่าว่าจังซั่นจังซี่ลูกหลานเด้อบ่ให้ถือโทษโกรธเคืองนะว่าเว้าตามภาษาพื้นบ้านเฮา
ครับ
เออก็ให้ลูกหลานพออยู่พอกินได้กินได้อยากอันใดก็มีพอได้กินละละ ได้มากินข้าวนำลูกนำหลานได้เคี้ยวมาคำหนึ่งก็อย่าถือโทษโกรธเคืองลูกหลานเด้อย่าเด้อก็เว้าจังซี่นะในความฝันเด้
ครับ อืม
บัดนี้เรากินหมากกันเราเคี้ยวหมากกันเราบ่ได้ทมลงดินเด้ทมน่ะติดแต่หม้องท้องหม้องอีนางกันมันไห้นะหม้องเราอุ้มอยู่อีนางน้อยเป็นผู้หญิงเด้
ครับ
มันก็ไห้แห่แห่ยกมือเฮ็ดแต่จังซี่จังซี่อยู่
ยกมือขึ้นมาคือกัน
ครับมือเด็กน้อยนะมันเฮ็ดแต่จังซี่จังซี่จังซี่อยู่
อ๋อ
ครับมัน
ห้า
ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดผมก็บ่ฮู้แต่ว่าให้พิจารณาเอาให้ซอยกันแก้เอาบัดนี้
คิ้วคือกัน
มันหนาวผมนั่นตื่นตื่นขึ้นมาว่าสิมาจูไฟมันหนาวยุงก็หลายนำนะ
ครับ
ก็มาพิจารณาเบิ่งเฮาก็ ไปถากไปถางไปทำความสะอาดแป้นเบิดเด้
ครับ
อืมแป้นจังซี่เลยล่ะเดี๋ยวนี้บัดนี้ก็ มาคิดเบิ่งเฮ้อว่าเฮานี่ ไปบ่ได้บอกได้กล่าวเพิ่นบ่คือจังไดแต่ผมก็เซ็นคำหมากประจำเด้เวลาถางเวลาหยังพวกงูเงี้ยวเกี่ยวปลอมบ่มีเด้ถือว่าเป็นดงใหญ่จังซั่นก็เด้
ครับ ครับครับ
มีแต่อากาศร่มรื่นเข้าไปก็ม่วนในจิตในใจจังซี่นะ นั่นล่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้ให้พ่อวิเคราะห์ตัวเลขเนาะครับเพราะว่าฝันนี่ก็คือต้องตีจากปริศนาในความฝันเนาะพ่อ
ครับ แม่นในความฝันมันเป็นวัยกลางคนนั่นนะสิว่าเฒ่าก็บ่แม่นสิว่า
ครับ
หนุ่มก็บ่แม่นว่าวัยกลางคนแล้วอุ้มมาให้ตีปริศนาว่า
อุ้ม
เรายกมือขอคำหมากหาคำจังซี่นะบัดนี้หลานน้อยน่ะเป็นหลานผู้หญิง
ครับ ครับ
ก็ให้จังซี่นะ นั่นล่ะ ให้ซอยกันพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับ แต่คันผมพิจารณานั่นผมว่ามือนี่ผมก็ว่าหานะ
ครับ
เออนี่ล่ะ ก็ให้พิจารณาเบิ่งต่อกันไปอีกว่าสิเป็นเลขตัวใดจังซี่นะ ให้ซอยกันแก้เบิ่งเด็กน้อยสิเป็นหยังจังซี่ พิจารณาซอยกันเนี่ยไดบ่ครับ
ครับ แล้วเราสำหรับตัวพ่อนี่พ่อสิตีตัวเลขตัวใดเนี่ยครับ
คือพอตีนี่ก็คือเลขเลขห้าตัวนี้นะ ที่ว่าผู้เฒ่ายกมือนั่นนะ
ครับ
เออผู้เฒ่าแล้วยกมือจังซี่กับหลานน้อยๆห้า
อ๋อก็เลยคิดว่าน่าสิเป็นห้าห้า
แม่น
ครับกันห้าสอง
แม่น
ครับแล้วก็มีห้าสี่
ห้าสี่นี่ตัวห้าสี่นี่คือมือนี่ห้าสี่อยู่แล้วแต่ว่าอันตัวตัวตัวห้านี่คือมืออยู่แล้วแต่ตัวสี่นี่เป็น ผู้หญิงเด็กน้อยผู้หญิง
อ๋อ ครับครับ
บ่นุ่งผ้า
ครับ
แต่ว่าเป็นผู้หญิงคนโบราณบ่นุ่งผ้า
ห้าสี่กับห้าหนึ่ง
แม่น
อ๋อห้าหนึ่งนี่คือตี ยก
ตีเด็กน้อยเป็นหนึ่งซะเด็กน้อยผู้หญิงให้ให้เป็นสี่ซะผู้หญิงเนาะ
ครับ
ครับผู้เฒ่าก็ยกมือจังซี่ให้เป็นห้าซะ
ก็เลยหาสี่กับหาหนึ่ง
แม่น
โอเคครับ
ก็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 ลองลองเบิ่งพิจารณาเอา
แต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็เขาขอห้าพ่อให้หนึ่งก็เป็นห้าหนึ่งเหมือนกัน
แม่นมันมีคำมาคำเดียวอะนะผู้เฒ่าให้ให้คำเดียวแต่ว่าเขาสิเอาหา
พ่อนะให้ไปหนึ่งแต่เขาน่ะจะเอาห้า อืมมันก็
สิเอาหา
อืม
หาหนึ่งคือกัน
คำ
ครับ
แล้วว่ามันคือบ่ครบหาคำลูกหล่ะ
ครับ
ผมก็เลยว่าคำหมากนี่ผมแต่งมาคำเดียวแม่ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ พิจารณาคำหมากคำหนึ่งนี่ล่ะ
ครับโอเคครับพ่อก็เอาตามนี้เนาะ
ครับผม ครับก็ซอยกันพิจารณาเบิ่งเพราะว่ามันเป็นความฝันแบบ
ครับ
ฝันแบบโบราณโบราณนั่นน่าจักสิว่าแนวไหนผมก็จังซี่นะคนถือหีดสิบสองของสิบสี่มาแต่เก่าแต่ไหนนั่นนะครับผม
ครับ อันนี้พ่อชัยก็ตีตามความคิดความเข้าใจของพ่อเองครับท่านผู้ชม
เออ แม่น ครับให้ให้พิจารณาเอา
ครับท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับ
ครับ
เพราะว่ารอบนี้คุณพ่อชัยฝันเห็นผู้หญิงวัยกลางคนครับอายุประมาณสี่สิบกว่าๆเนาะที่พ่อบอกแต่เป็นคนโบราณครับท่านผู้ชม
แม่น คนโบราณครับผม
อุ้มเด็กมาด้วยครับ
ครับ
แล้วก็คุณพ่อแล้วก็ได้แต่งอ่าข้าวให้ให้ให้ทานเนาะครับแล้วคราวนี้ผู้หญิงคนนั้นนะขอเคี้ยวหมากครับแต่คุณพ่อนะมีหมากแค่คำเดียวครับ
แม่น ครับ
ก็เลยเอาให้ครับแต่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากได้ห้าคำครับ
ครับ เอออยากได้หาคำ
ครับ แล้วเขาก็เคี้ยวคำนั้นไปแล้วเขาก็พ่นคำหมากออกมาครับโดนแต่ตรงข้างหน้าท้องของผู้หญิงคนนั้น
เด็กน้อยเออ
ครับแล้วเด็กคนนั้นนะครับก็ร้องครับแล้วก็ยกมือขึ้นมาห้านิ้ว
อืมอืมเฮ็ดจั่งซี้
ตลอดเวลาครับ
ครับ
ก็มีประมาณนี้เนาะ
แม่น
คุณพ่อชัยตีตัวเลขให้ห้าห้าห้าสี่ห้าหนึ่งครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ครับ อ่าก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ
เรื่องราวความฝันและก็แนวทางตัวเลขครับ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับ
ครับพิจารณาเอาครับผม
อ่า ครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้พ่อชัยอวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ก่อนจะจบคลิปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเฮาที่ติดตามเขยอีสานใต้บ่ว่าสิอยู่ทางไกลทางไกลนะครับ ทุกแจทุกมุม ก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยหมดหนี้มีทรัพย์กันทุกคนทุกคนครับผมสาธุ
ครับสาธุครับพ่อขอบคุณมากๆครับ
ครับผม